กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่สุขหม่องสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวประกาศสบายดีเด้อพี่น้องว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ยังไม่ได้เมื่อพี่น้องจ้าต่อยายให้มาพี่น้อง ยังไม่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยม่วนหาเขียด
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
คักพี่น้องเอ้ย
เอ้ยลงเลยนะ
นั่นนั่นนั่น ยายให้กับหมวนพี่น้อง
แล้วได้นั่งเด้อเสียเต้น
นั่นน่ะมันลงเลยมันเลยมันลอดพื้นยายแป้งใหม่ดู
นี่คือหลอดแล้ว
เอาสีขึ้นขึ้นจักหน่อยลูก
ไปเลย
เหยียบลงหานะยายเหยียบแยงนะเด่นนะ น่ะ
เกี่ยว เอาก้อนกลับ
น่านน่านน่านเขาอีกแล้ว ม่วนพี่น้องแง่ เขี่ยเขียดหน้าน่านลงแงง วิธีหาเขียดพี่น้องจ้า
โอ้ยลงมา
อ้าว พากันไปปีน แป้งระวังขาสีก แป้งหรือปู ปู แป้ง ลงแล้วอ้าเขียดโม่ใหญ่ ม้วนม้วนพี่น้องจ้า หาเขียดยำแรง ยายให้เอาเขามาให้กินพี่น้อง
ได้ดอกไปมันอันนี้ ง่ายไปหมองม่วงเนาะ
เอาแม่เขียดโม่ใหญ่พากระจับสะก่อนเด้ออย่ามันไปเด้อ
อันนี้ขึ้น
เอาสะก่อนนะ ยายมาเอาสะก่อนยาย
เอาร้อยมาให้นี่ ยัดยัดนะพี่โอ้ได้ลายเต็มเนาะ
เบิ่งเขาสิเขียด หมดดินตัวบักใหญ่เลย
นี่แหงไง
ใช่จนเหลืองกินข้าวไปเอาของมาลูกเอาของมาให้ไว้ให้วิ ไม่ให้นี่
รักแล้ว
เมื่อกี้เขามาสามคนค่ะพี่น้องทั้งอยากหาทั้งอยาก
สี่สี่สี่
สี่ เออสี่ขิงคำเนี่ยลืมว่าขิงคำบ่ได้มา นึกว่ามากับปูแป้งสามคน
เธอก็อยากได้เธอก็อยากสี่สี่
โอเคนี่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 ไม่ต้องปกนี่ เห็นบ่ โหขิงคำกับมวน โหลงลายได้อพี่น้องเอ้ย ม่วนพี่น้องเอ้ยหาเขียด เขียดเขาแยงอันมันสิเต้นออกมาแล้วลูก เอาลงสักหน่อยเอาลงสักหน่อย
กระเป๋าเงินเออ พี่เขี่ยมาพี่น้อย
น่าให้บอก น่าตัวปักใหญ่ด้านเขาแยงเรียบร้อยพี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาพ่อกบเขาเบ้าได้ไหมละ
โอ้
เขี่ยอีก
คงคือกบขาเบ้าแท้นี่ ไม่ใช่หู
โถไม่ให้ว่ากบเนาะ เขี่ยอีกยาย มันเต้นมามันมาผลักนั่นนี่แหละ
บ่
เออเห็นบอก นั่นน่ะเห็นบอกมันสิเขาเลย นี่เขี่ยน้ำหมองตีนน้องปูนะ
พี่พินมาพี่แบบนี้นะ
นี่เขี่ยน้ำหมองตีน
เขี่ยแล้ว
ไประวังมันไปเด้อลูกไปเด้อ เด้อพี่น้องเต้นดงเด้งดงเด้ง เขียด
โอ้ยเดี๋ยว นี่
ไปหาอยู่นะอ่อนหวยโมงดูเผื่อขยองเนาะ ไปสิได้กันนะ
เออหัวขยองไง
เดี๋ยวนะ แม่น้องวิอิมนะได้เห็นแหงได้กระตาหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ทางบ้านก็มีก็มีนะค่ะก็เหือเยื่องก็ได้
ทางใดทางบ้านพ่อเจ้าบ่
โดยใกล้ๆนะซึ่งเฮาเยื่องนั้นซึ่งเฮาได้อันนี้
นะยายฮะว่าได้สลามนะยาย นะแนมแนม ซื้อสลามออกนะ
ตัดอ๋อ
ตัดออกนะเดี๋ยวไปเต็ดสลามออกพี่น้อง
นี่ตรงนี้นะว่าสิเขียวกันนี่
มาตรงอีกให้ ทิ้งยังบอกเฮ้ย
อยากอ่านจะลื่นเนาะ
ทิ้งออกให้เอ้ยตรง ทิ้งข้ามเคลียร์นะแม่ลูก เคลียร์เอาไหมนะคะจ้ะนะ
โอ้
อีเคฟเราเห็นตัวบางอย่าง
บด
ไปเลื่อนมาอีกใช่
ขายาว
เคลียร์ไปหนาวพี่น้อง
มันคือสีเหลือง
ฮะ
มันคือเขียดสักคำ
มันคือว่าคือเขียดมือนะ
คณะห้าว่ามองสลามนะคือสีลาย นั่นน่ะ นั่นนี่นี่ เออ โอ้มาเก็บแล้วพี่น้องมาเลย มันจะเขียดตัวใหญ่ๆ ตรงนี้พี่น้องเต้นดงเด้งดงเด้ง เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่ง โอ้ยะอยู่ เอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
นี่พี่น้องเขียดนะ อันยะอยู่ ยังขึ้นลูกยังขึ้นอย่ามันไป นี่
ของกระบากใหญ่เนาะเป๊ะ
น่ะ ปลากับมี ไป ใช่ปลา
เมื่อยพี่น้องจะบ่อยากเข้าได้ ม่วน ปลาซิวก็มี
เรียนในน้องเลยน้องนะ
กุ้งลายได้เนี่ยแต่
เขียนคือดำเลย
โอ้ยน้องอีขอเห็นแล้วพี่
เขียนหมื่น
สูงหลายหลาย
เขียนหน่อย
เอ้ย
เขียนยังก็ไปเขียน
เป็นหมื่นอ่ะ
มันบ่แซ่บบ่
เปล่าให้
เขียนหน่อยก็ลายเนาะดีนะตุยตุย
ค่าคำ
ค่าคำค่าเงิน
ฉันจะเอาไปเธอไป
ค่าเงินค่าคำ
ไป ไปเรือแหงนะ
ไปเลาะไปพี่น้อง
หนึ่งสองตัวสามตัว
อันไหนคิงนะเอาไปนะ
ไปแคมป์ซื้อเอาของ
กูน้ำลายนี่
ลุงไอ้ผู้หิวข่าวแหกปะลุง เมือง สภาพนะ โหปะลุง กินข้าว ปะลุงมันก็กินข้าวนั่งหลังกู โหแม่ก็เรา
สวัสดีพี่น้อง
เออ
สวัสดีป่าลูก
สวัสดีพี่น้องหาเสียไปกินข้าว
ไป ถูไปหาทางผู อันที่ข่าวผ่านแล้ว ที่จะงางมาเด้อ กินข้าวอยู่เป็นหมู่ด้วยกัน
โหปะลุง โหแม่ก็เราไปแล้วปะลุง
โอ้พี่น้องอย่าให้ได้กบใหญ่พี่น้อง
พูดไม่ได้เลิกนะ
ฮะ
น่ะหู
ว้าโธ่
อัน
อ่ะ
กินข้าวยังดูกินข้าว เออ
อวดกับสาวแรกกับสีความ
พูดไม่ดีกว่า
อืม
มึงเนี่ยพี่น้อง เอาขึ้นมาบัดนี้ พักกะหลัดเขียด โพดโพโม่บักแตงเขียดพี่น้องเอ้ย
เอาไม่ละของมา จะไปเอาไม่ละ ขี้ข้ามของเอามาลูก ว้าเดี๋ยวลายเนาะสุดนี้เนาะ
ระวังนะลูกแล้วมันเต้นออกเด้อนั่นๆ
เอาลงอีกละ
เอ้ยเอาลงบ่ได้
โอ้ยดี
จะม่วนได้พี่น้อง
โอ้ยเขาแค่เสีย
เอา
มีแต่เขียด
เอาน้ำเม็ดตัวใหญ่นะมันสิ
เอาตัวใหญ่ก่อนลูกเอาตัวใหญ่ก่อน แป้งเอาตัวใหญ่ก่อนนั่ง ปูแป้ง ผู้หนึ่ง
ได้เขียนน้ำอีกวะฮะ
ผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งอัน
เออ
ผู้หนึ่งจับแล้วก็ผู้หนึ่งก็พากัน ยิบให้ไปทำแมวนั่นยิบให้ยายให้นั่น
ว้ามันจะหลายหลาย
ให้ยายให้เป็นคนจัดการ
โอ้บ่มียังเลยมีแต่เครียด
มานค่ะพี่น้องเลย
โอ้ยบ่ฮัก
ว่า
ว้า
แต่สะออนเนาะโอ้ยสวยพี่น้อง
เลยฮะ
หาเขียนม่วนขนาดพี่น้อง
ม่วนม่วนม่วน ม่วนอยากมาบัดคืน
ม่วนโอ้ย
ม่วนจะลือหิวข้าววะ
อ้าว
แล้วแป้งกินแล้วบ่กินกับปลากระป๋อง
หิวเขาเนี่ย
ยายไฮเอาข้าวมาส่ง
แล้วก็มาเลย
มาสิบ่มาเขียด โทรเอาอีก
จะฮักอนาคาได้ค่ะ โอ้
อ่ะ นี่
บ่ทันได้หักขาสิไปบ่ายไปปรุงไว้เนาะ ก็ไปเลย โอ้เขียนหน้าได้ซองบ่ได้ตาเนี่ย
มีเขียนข้าค่ำนำคือวะบ่ได้บ่ เขียนนาเขาแนมเป็นเขียนข้าค่ำ
โอ้อย่าตีนอย่าตีน
เหยียบตีนเอื้อยนะลูก
โอ้
หอยยังหนุ่มๆแท้
ว่ากระเจ็บเขียนไว้นะโอ้
ป้าถูกเขียนเลย แต่ร้านได้สุดนี่เนาะแป้ง
เออ
บานให้มาแต่เช้าด้วย อย่าได้เต็มอยู่ของแม่นอยู่
มื่นมาเออนะมื่นไม่ได้มาทัก อันนั้นนะ
ทางเบิง ว่า จะเขียนลายละอายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
กิยาตาเชื่อน้ำไอ
จะให้พาลูกพาหลานขวดพี่น้องเอ้ย ขิงคำ เอาบ่เอาบ่
เออได้ไปเลยนะ
นั่นนั่นว้าลงลงลงกันไหนอยู่ค่ะ ลงแง่งอยู่วงใดค่ะ
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเดี๋ยว
เออ เนี่ยเนี่ย
เออเดี๋ยวเรา
เนี่ย
เดี๋ยวเรา
เนี่ย จับดึงไปอีกดึงไปอีกดึงไปอีก
เรียนมาก
อย่ามา
น้ำเลยนะ
เออ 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 โอ้ยตัวใหญ่
เอาก่อนเอาก่อน
นี่ จะให้จับนะ
เท้า
เดี๋ยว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 
การเท่านี้แหละ
เออ เห็นบ่ สิถือสลามให้ นี่ยังมาอีกบ่
ทางนั่นแหละ
ทิ้งข้ามออกไหมลูกทิ้งข้ามออกไหมลูก
ตัวนี้มันเกือบออก
ไป
เออตัวใหญ่
โอ้เขียดค่าคำ เห็นบ่ บ่แม่เขียดค่าคำบ่
บ่
มันลงอยู่บ่แป้งนี่บ่
เขียนหม้อ
ลงไปลง
หมู
เออเข้ามา
เขียดข้าว
โอ้ย จับเอาขึ้นได้นี่แม่
น้ำอ่ะ
เขียนน้ำบ่ฮะ
นั่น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 
เห็นไหมกู มาเอามาเอามาเป็น
มันขึ้นเทิงพูน
เบอร์เบอร์
ลาลา
นั่นนั่น
มา
นั่น
ลา
มา
อ้าว
ได้เด้อ
เป็น
โหยายให้
เด้ลงมา
โอ้ยอย่าให้ค่ะ นั่นนั่นนั่น
แต่ชิมีหูเหรอ
โอ้
เกี้ยงเกียง
โอ้โหป่ะ
แต่ชิแมน
นี่
น่านเขาแล้ว เขาแล้วพี่น้องจ้า โอ้ เต้นนงเด็กนงเด็กพี่น้อง
ลาเด้อลาเด้อ
น่านน่านน่านเขาแล้ว เขียนหน่อยเขียนหน่อยลาย
เขียนหน่อยลายเนาะ
ไม่เยี่ยงเลย
แต่ยังมาเยื่องเนาะ
บ่มีบาท
เยี่ยงนะโอ้ได้แล้ว
เบิ่งไปจุดตรงหุ่งก่อน
โอ้ยายให้ขุดโกบพี่น้อง
ไม่เยี่ยงเลยคือกระปุก เออไป
เจ้าเขียนหมู่ใหญ่เนาะ
กูเอา เยี่ยงเลยวะกูบอก
ว้าย
เป็นยังเออลองนี้นี่ลองนี้นี่
นี่ปะ โอ้
มาเขียน
ตู้เดียวค่ะ ไปเยอะไปอีก
ไป
เรียนมาเรียนมาเรียนมา
ไม่ให้หัวไม่ได้ไม่ได้ หัดบ่เอา
ยังมาอีก ดึงสลามให้อยู่นี่
เออนี่อ่ะเพิ่งบาทนี่ นี่ลองทิ้ง
ลงลงลูก มีคำเอาออกของลูก
เรียนมา กูเขาเนี่ย กูอะไรนี่
มีแน่นอนเลยเบิ่งไปตะมีทำไมพก นั่นเขียดยังไง เขียดน้อยยายเอ้ยเขียดน้อยหลายๆ
นั่งลายเขียนหมู่นะ
วะ
มาหากูปี
นี่พี่น้อง
ทำไมนางคิงของ
กูว่าง
ขึ้นแต่ละบาท พักกันไหลพี่น้องเอ้ย
มาเอามาเป็น
แบดเบิร์ดเรียบร้อย ได้พี่น้องเอาไปหามาก็ได้หลายเติบสิแบ่งให้น้องปุ้นน้องแป้งพี่น้องแบ่งกัน เอายุบมานั่ง ยุบเอารถ เอากบเอาตัวหนึ่งกบแบ่งคนละตัว
ตัวนี้จองกับกบเฮา
ยุบเอา มาเห็ดกินมก
โอ้ยหลุดออกจากมือกันเลย
ยุบเอาเมื่อไว้เห็ดกิน เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฮักกะสิลาแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจกับเราเด้อพี่น้อง ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
โอเค